การประชุมเสร็จสิ้นนะคะ เพื่อนำไปรวบรวมและก็สรุปผลการดำเนินงานของโครงการเพื่อเป็นแนวทางหรือว่า อี เอ นั่นเองนะคะ ซึ่งโครงการของเราในวันนี้ก็มีชื่อว่าโครงการระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติสำหรับผู้นำและประชาชนในพื้นที่ของหมู่ที่ห้าหมู่ที่หกนะคะท่านสามารถมาลงทะเบียนได้ตรงบริเวณศูนย์
นะครับเป็นน่าจะเป็นรอบที่สอง นะครับเมื่อวันก่อนนู้นก็ทำ วันนี้เป็นภาคของประชาชนนะครับ โครงการที่ มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ เป็นความ ความ โชคดีนะครับที่พวกเราได้ มาร่วมฟังแล้วก็เป็นความ นะครับท่อ ส่งก๊าซนะครับไปยัง โรงไฟฟ้าพระนคร
นะคะตำบลบางเมืองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งท่านได้ให้ความร่วมมือในการประสานงานในพื้นที่เป็นอย่างดีนะคะ
ษา แล้วก็เรื่องของการศึกษาและการจัดการสิ่งแวดล้อมรวมถึงตัวอย่างในการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งก็เป็นที่มาของการดำเนินโครงการนี้นะคะ แล้วก็ ซึ่งรายละเอียดของโครงการนะคะ ก็จะเป็นโครงการขนส่งแก๊สธรรมชาติโดยที่ถ้าเผื่อ แผนเป็นไปตาม
สีเหลืองอยู่สีเขียวอยู่ที่ห้าสิบหกแล้วก็สีเหลืองอยู่ที่ประมาณหกสิบแปดกิโลนะคะก็คือเป็นการลองที่กับของไฟฟ้าเองเดิมด้วยนะคะ ซึ่งเป็นทวีทองระหว่างทวีทองห้าเอื้อเอื้ออาทรพร้อมมิตรหนึ่งแล้วก็หมู่บ้านทิพวรรณตรงพื้นที่ใกล้ๆกับสำนักงานกองทุนหมู่บ้านของที่สาม
เนื่องจากว่าโครงการท่อส่งก๊าซธรรมชาตินะคะจะเป็นโครงการที่เข้าข่ายตามประกาศเพื่อช่วยในเรื่องของลักษณะผลกระทบต่อการจราจรติดขัดหรือการเกิดอุบัติเหตุต่างๆก็เป็นการ ระเบียบหน้างานให้เรียบร้อยมีเจ้าหน้าที่อำนวยการจราจรมีติดตั้งเครื่องหมายป้ายจราจร
เป็นงานใหญ่มาก ค่ะ
ตอบในภาพภาพรวมแล้วกันนะครับ ผลกระทบแน่ๆเลยคือ ระหว่าง ดึงตรงนี้นะฮะแล้วก็เจาะลอดไปเลยหนึ่งกิโลเมตร หมายความว่า จากจุดเนี้ย
นะครับ ก็ผมก็ได้ข่าวมาว่าทางปตท.ก็ชดเชยให้ผู้ที่เสียชีวิต
การเข้าไปสองเท่าสามเท่าแล้ว ตามเหตุที่เราประเมินไว้เช่น เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีคนเข้าไป